ไปเห็นของใหม่ในเซเว่นมา อันเนี้ยไม่คิดว่าจะกล้าทำเนาะ อันเนี้ยเป็น Pocky นะฮะ รสกุหลาบนะฮะ นี่ Pocky Rose Flavour นะฮะ นี่ นี่เขามีลูกเล่นอะไรด้วยนะ นี่ เขามีลูกเล่นด้วยแบบนี้ สักครู่นะ นี่ นี่เขามีลูกเล่นด้วย นี่ เดี๋ยวอ่านส่วนประกอบข้างในกันก่อนนะ เขามีแป้งสาลีน้ำตาลไขมันพืชนมผงแลคโตสเนยขาวใยอาหารอินูลินผงราสเบอร์รี่นะฮะ เดี๋ยวก่อน ผงราสเบอร์รี่ แล้วไหนกุหลาบอะโหล อ๋อ นี่เขาเห็นนี่ใช่ไหม กลิ่นกุหลาบผสมราสเบอร์รี่ มันก็คือ นี่มีความหอมกุหลาบแล้วก็ราสเบอร์รี่นะ โอ้โห ซองสีชมพูสวยงามมาก นี่ อันเนี้ยกล่องละยี่สิบเก้านะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห อันเนี้ย limited edition นะฮะ คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะ นี่ หน้าตาน้องก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ เป็นแบบว่าสีชมพูอ่อนๆนะฮะ นี่ อืม กลิ่นราสเบอร์รี่กับกุหลาบนี่คือบอกว่าตีกันแบบว่าชัดเจนมากเลย แล้วที่สังเกตอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ตัวแท่งอ่ะปกติจะเป็น อันนี้ว่าสีแบบว่าเหลืองๆครีมๆใช่ไหม อันนี้เป็นแบบออกชมพูอ่ะ โห น่ากิน ยี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าถามว่าอันนี้มันก็เฉยๆอะเรื่องราคา กินแบบว่าอยากลองของอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นอะไรไหม มันจะเหมือนมีแบบเกล็ดเกล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันจะเป็นเกล็ดราสเบอร์รี่หรือเกล็ดกุหลาบอะ อะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ นี่ กินเลย อืม กลิ่นราสเบอร์รี่คือออกเลยอะ อืม เปรี้ยวนำหวานตาม อืม ตัวบิสกิตมันก็จะมีความว่านี่นะฮะ บิสกิตก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ตัวครีมอะมันเปรี้ยวนำหวานตามนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยฮะ รสบัส รส รสชาติราสเบอร์รี่อะ ความเป็นกุหลาบก็ออกอ่อนๆเบาๆนะฮะ แต่ถ้ากินทีนี้ระวังนะฮะ ขออนุญาตหยาบคายนะ ขี้แตก <laughs> อืม เคยกินนี่ปะชากุหลาบอะชากุหลาบกินทีนี่กี้แตกกี้แตนอะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันกินกี้แตกกี้แตนหรือเปล่านะฮะอันนี้ขออนุญาตหยาบคายนะ เพราะว่าเคยกินชากุหลาบจริงนี่ แล้วก็จะออกมาแบบว่าหกลายนะฮะนี่ หกแบบนะฮะอันนี้ได้มาสองแบบนะฮะ แล้วเวลาต่อกันก็จะนี่ ตามตำเนวเลยมันน่ารักแบบนี้เลยนะฮะหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะฮะแล้วเขาบอกว่า limited edition ด้วยนั่นหมายความว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะไม่มี มาผลิตจำหน่ายเพิ่มนะ ไปลองกันได้บาย